สวัสดีครับ ผมนายกันตพลสุริตและคณะ ช่างไฟ2/6กลุ่ม 11 จะมาทำคลิปนำเสนอใบงานที่1นะครับ
วันนี้ผมกลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอหัวข้อที่1ครับอธิบายหลักการเลือกใช้โปรแกรมและหลักการนำเสนอผลงานที่น่าสนใจนะครับ มาดูหลักการเลือกใช้โปรแกรมนะครับ หลักการเลือกใช้โปรแกรมนะครับ มีดังนี้นะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับการนำเสนอ ก่อนการเลือกระบบสารสนเทศ มาใช้ในการนำเสนองานต้องเข้าใจถึงลักษณะงานที่ต้องนำเสนอว่าจะนำเสนอเช่นใดนะครับ เช่น เป็นข้อความหรือมีการคำนวณหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาการเก็บรักษาข้อมูลนะครับลำดับที่2นะครับ การเลือกโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้นะครับ เมื่อทราบลักษณะของผลงานที่นำเสนอแล้วนะครับ จะเลือกระบบสารสนเทศที่เหมาะสมกับการนำเสนองานนั้นนะครับ งานบางอย่างอาจใช้งานระบบสารสนเทศในการนำเสนอได้หลายอย่างนะครับ อาจจะต้องเลือกว่าจะใช้ระบบแบบใดนะครับ ผู้ใช้ต้องมีความเข้าใจและความสามารถในระบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับหัวข้อที่3นะครับ การจัดหาเครื่องมือความต้องการของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแต่ละโปรแกรมมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ขนาดของโปรแกรมก็ไม่เท่ากันนะครับทำให้ความต้องการของฮาร์ดแวร์ในการทำงานตามโปรแกรมนั้นแตกต่างกันไปนะครับ 4นะครับ การใช้โปรแกรมนะครับ ในการนำเสนอนั้น นอกจากผู้ใช้จะต้องทำความเข้าใจ การทำงานของฮาร์ดแวร์ว่าใช้งานอย่างไรแล้ว รายละเอียด การใช้งานซอฟต์แวร์ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนเช่นกันก่อนจะใช้งานด้วยนะครับ ต่อไปหลักการนำเสนอที่น่าสนใจนะครับ มีดังนี้นะครับ การดึงดูดความสนใจการใช้การออกแบบใช้ภาพที่ชวนมองนะครับ ความชัดเจนและความกระชับของเนื้อหา ความสั้นๆแต่ใส่ใจความชัดเจนนะครับ ความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ เช่นกลุ่มเป้าหมายเด็กควรทำสีสดใสแล้วก็แทรกภาพการ์ตูนไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ข้อ 2 การนำเสนอแบบเว็บเพจเป็นรูปแบบการนำเสนอที่ใช้อินเทอร์เน็ต การนำเสนอแบบนี้ สามารถสร้างการเชื่อมโยงสลับซับซ้อนระหว่างส่วนต่างๆ ตลอดจนสามารถสร้างการเชื่อมโยงเอกสารที่ต่างกันต่างรูปแบบกันได้ แต่ต้องใช้เวลามากกว่ารูปแบบอื่น และผู้จัดทำต้องมีความชำนาญในโปรแกรมที่สร้างเว็บเพจ
วิธีการเลือกใช้ภาพและสีเพื่อการนำเสนอนะครับมีดังนี้นะครับ 1. การเลือกใช้ภาพเนื่องจากภาพจะช่วยผู้ชมผู้ฟัง สามารถจดจำตัวอักษรได้ดีนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเป็นรูปภาพเป็นเทคนิคหนึ่งในการดึงดูดความน่าสนใจนะครับ 2. การใช้สีนะครับ การเลือกใช้สีควรเลือกใช้สี ที่ตัดกับ ระหว่างตัวอักษรนะครับ เช่น การเลือกใช้ พื้นสไลด์เป็นสีขาวอ่อนๆ ตัวอักษรก็ควรมีสีดำหรือสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นสีที่โดดเด่น การใช้เอฟเฟกต์นะครับ 3. ควบคุมการนำเสนอ ไม่ควรใส่เอฟเฟกต์มากเกินไป เพราะจะส่งผลให้ผู้ชมผู้ฟังสนใจเอฟเฟกต์มากเกินไปนะครับ หรืออาจไม่สนใจการนำเสนอเลยก็ได้ เอฟเฟกต์ ที่ มากนี้จะทำให้รบกวนการจดจำนะครับ ขอบคุณครับ
ตัวอย่างการนำเสนอในรูปแบบเอกสารโปรแกรม Microsoft PowerPoint โปรแกรมดังกล่าวสามารถ ประยุกต์ใช้ในการนำเสนอและสื่อสาร ข้อมูล ตามลักษณะงานอาชีพ ได้เป็นอย่างดี และ ประสิทธิภาพการนำเสนอนั้น ควรดึงดูดความสนใจ ความชัดเจนและ ความกระชับ ของเนื้อหา และ ความเหมาะสมกับกลุ่ม
ข้อ 4 นะครับ อุปกรณ์ดิจิทัลที่เหมาะสำหรับ ในการใช้นำเสนอนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ 1 นะครับ คอมพิวเตอร์ขนาดบันทึกหรือโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างงานนำเสนอ เป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เช่นโปรเจคเตอร์เพื่อการนำเสนอ และ ใช้นำเสนองานผ่านหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ และอุปกรณ์ที่ 2 นะครับโปรเจคเตอร์ เป็นอุปกรณ์ฉายภาพที่ใช้ในการนำเสนอ โดยสามารถรองรับสัญญาณภาพของคอมพิวเตอร์ เครื่องเล่น DVD และเครื่องกำเนิดภาพมือถือนะครับ เหมาะสำหรับการนำเสนอข้อมูล ในห้องประชุม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถมองเห็นภาพและข้อมูลได้อย่างชัดเจนนะครับ
โปรแกรม Adobe Dreamweaver โปรแกรมจะทำการเปลี่ยนรหัสคำสั่งให้เป็นภาษา HTML โดยอัตโนมัติ 1. สนับสนุนเว็บเพจที่เป็นภาษาไทยได้ดี 2. คุณสมบัติที่สามารถจัดการเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องอาศัย ปลั๊กอิน 3. สามารถเรียกใช้ตารางจากภายนอก ได้โดย Import จาก Text File เนี่ย 4 เป็นโปรแกรมที่สนับสนุนการใช้งาน CSS 5 มีความสามารถในการทำ Drop Down Menu รวมถึงทำรูปภาพเปลี่ยนเมื่อเมาส์ชี้เป็นต้นครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลของกลุ่มพวกเรานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ